โลกโลโกเนี่ย พุทธเจ้าก็ คำว่าโลกนี่เป็นคำที่กว้างมากสุดๆเหมือนกันนะร่างกายนี่ก็เป็นโลก โลกพวกนี้ก็เรียกว่าโลก พรหมโลกเทวโลกก็โลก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 เหมือนกันหมดเลย หรือโลกคือความมืด ผู้ที่ยังมีอวิชชาเนี่ยคือยังอยู่ในโลกอยู่ในความมืดบอด นั้นทุกระบบชีวิต ก็จัดเป็นโลกอีกเหมือนกัน มีทั้งใช้แบบแคบแบบกว้าง ถ้าเป็นลักษณะของปฏิจจสุบาทหรือว่าโลกุตระ ความสิ้นสุดแห่งโลกก็คือความสิ้นสุดแห่งการยึดมั่นในขันธ์ห้านั่นเอง นะ ความเป็นโลกไม่มีโลโกไม่มีละ พุทธเจ้าจึงบอกพระองค์ บัญญัติเหตุเกิดของโลก นะ บัญญัติโลกเหตุเกิดความดับวิธีดับไม่เหลือของโลก และพระเจ้าบอกว่าที่สุดโลกอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติใครใครไม่อาจถึงได้ด้วยการไป ยังจะเคลื่อนไปไม่มีทาง แต่ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เองนะเป็นที่ออกของโลกเนี่ยอยู่ตรงนี้ นั้นอยู่ในกายเราเนี่ย แน่เธอในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ที่ยังประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้เองเราได้บัญญัติโลก เหตุให้เกิดโลก เนี่ยนะเพราะนั้นร่างกายก็คือตัวโลก ความดับสนิทไม่โลกและทางดำ สนิทไม่เหลือของโลกดังนี้แหละอริยสัจสี่ เปลี่ยนคำว่าทุกข์เป็นโลก นะ ทุกข์เหตุเกิดของทุกข์เหตุเกิดของโลก โลหิตตาเทวบุตรมาได้ยินผู้เจ้าตรัสตรงนี้ก็เลยมาสรรเสริญเนี่ย แล้วก็เล่าเรื่องที่ตัวเองเหาะไปตลอดทั้ง100 ปีให้ผู้เจ้าฟังว่า เหาะไปด้วยฤทธิ์ยังไม่สุดเลยนะตายก่อน ก็เลยไปเป็นเทวดาแล้วมาฟังธรรมพระพุทธเจ้า